รีวิวครับเป็นตัวต่อบิคคูอ้าวพี่ซนเลย <laughs> พี่ซน อันนี้ก่อน
ก็อันนี้เป็น
พี่นายอันนี้คือตัวต่อบิคคูนะอันนี้ทางด้านซ้ายนะเป็นหุ่นยนต์นะ
หมา เป็นหุ่นยนต์ครับ
ครับแล้วมีรถเหล็กอะไรด้วย <laughs> อ๋อเขาอยากมาโชว์ฝึกพูดไว้ฝึกพูดไว้ไม่เป็นไรผิดพลาดไม่มีปัญหา นะครับเป็นการฝึกนะฮะ
ไฟ
เป็นยังไงบ้าง อ่ะพูดมาพูดมา
อันนี้เป็นข้างนี้เป็นไฟข้างนี้เป็น
พูดดังๆ
น้ำแข็ง
อ๋อมันเป็นสองเป็นไฟกับน้ำแข็งเหรอ ตัวต่อพวกนี้คิดว่ายังหาซื้อได้อยู่นะแถวโรบินสัน นะครับไหนหันให้ดูหน่อยยกขึ้นมาหน่อยไหนไฟไหนน้ำแข็ง อ๋อ ทางไหนเอานี่อยู่นี่โอเค อันนั้นเป็นน้ำแข็งเป็นไฟอ่ะแล้วแขนเหมือนขยับได้ไหม
นี่ครับ
ใช่ป่ะ เป็นหุ่นยนต์ที่สวยทีเดียวแล้วขอดู
ถ้าจะปล่อยก็ต้อง
minifigure หน่อย เปิดหน้ามันได้ใช่ไหม เปิดหน้าดูตัว minifigure สวยทีเดียวนะไหนอ่ะ เออนั่นน่ะหล่อเลยน่ารัก <laughs> นะดูกล่องก็หน่อยนะครับนั่นน่ะนั่นน่ะ อ๋อเป็นไฟกับน้ำแข็งนะ หันอีกด้านให้ดูหน่อย โอเคนะครับ อ่ะหมดยัง
ก็แล้วครับ
มันมีจุดขยับใช่ป่ะ
ใช่
โอเคอ่ะต่อมาครับที่ น้องบารอนว่าไงมั่งอันนี้ชุดนี้คือ
อันนี้จะเป็นคล้ายๆเครื่องบินนะครับ
คล้ายๆเครื่องบินนะ
เป็นไว
แต่ตัวนี้เป็นวายร้ายใช่ไหม
เป็นไวร้าย
มันแค่วายร้ายก็คือจริงๆมันเล่นกันได้นะพระเอกกับ
แต่ว่าไม่รู้ว่า มัน ใช่เครื่องบินหรือเปล่าครับ
ผู้ร้าย มันเหมือนกับยานดำน้ำเหมือนจรวดเหมือนอะไรหลายๆอย่างผสมผสมกันเหมือนยานดำดินด้วยนะ
มันเหมือนขุดดินเลย
ไหนขอยกดูใกล้ๆหน่อย นะครับมี minifigure ผู้ร้ายมาด้วยตัวหนึ่งนั้นหน้าตาแบบนั้นนะสวยนะเป็นใสๆแล้วก็เหมือนเจาะเหมือนจะเป็นยานที่ดำดินได้บินได้เหมือนยานดำน้ำก็เหมือนนะ
ติดระดับน้ำ
ฮะดู minifigure กัน ปืนของมันยาวมากเลย แต่มันใสๆเหมือนน้ำแข็งเหมือนกันนะ
สายฟ้า
สายฟ้าเหรอครับ
มันคือสายฟ้า
นะอันนี้มีกลไกอะไรไหมครับยานลำเนี้ย
กลไกหนีอันนี้ตอนถอดหมวกครับ
ไหนอ๋อถอดหน้าให้ดูด้วยไหนขอดูดิ โฟกัสก่อน อ๋อหน้าภายใต้หน้ากากเขานะ <laughs> หน้ามันเหมือนลูกออสเลย
มีเขี้ยว
อ้าวปิดหน้ากากเถอะน่าจะหล่อกว่า <laughs> ครับเดี๋ยวหยิบให้ดูก็ได้ นะเขามีสติกเกอร์มาติดเพิ่มตรงนี้ด้วยนะ <laughs> บิดคู
นี่
สติกเกอร์ต้องติดเองนะสวยครับมีคนมาชมแล้ว
เราจับได้เลย
ณัฐพลนะบอกว่าสวยครับ ราคามีติดที่กล่องไหม
มีครับ
300 กว่าบาทเนาะ ตัวนี้เป็นที่ติด minifigure ใช่ เป็นไงต่อแล้วรู้สึกเหมือนมันเจ็บนิ้วไหม
เจ็บครับ
เจ็บอะ
เจ็บเหมือนกันนะมันแข็งนะแต่ว่ามันก็
ตอนต่อก็ระวังหลุดด้วย
ตรงนี้หมุนได้ไหม มีหมุนอะไรได้บ้างป่ะ
มีครับก็
ตรงไหน
มีตรงใบพัดก็นี่หมุนไม่ได้นี่หมุนไม่ก็ได้
อ๋อใบพัดหมุนได้ โอเคนะครับ
มันติดตรงนี้
เหรอ
หมุนแล้วมัน
คิดว่าสวยไหมสองชุดนี้คิดว่าสวยไหมถามหน่อย
สวยแต่อันนี้สวยกว่า
หุ่นยนต์สวยกว่าเหรอ
ใช่มันมีสลับสี
ไม่ใช่ หุ่นยนต์ไฟกับน้ำแข็งใช่ไหมตรงชื่อกล่องมันมีชื่อไหม
มี
อ่านว่าอะไร นักเคิล
นักเคิล
นักเคิล R O อะไรวะ นักเคิล นักเคิลรอย นะครับตัวนั้นนะ
นักเคิลเลย
แล้วตัวนี้นักเคิลรอย แล้วตัวนั้นชื่อว่า อันนี้คือ เอเลี่ยนเนี่ย Alien Sword อ๋อ มันเป็นปลาดาบนั่นเอง รู้จักปลาดาบป่ะ
คุ้นๆอ่ะ
นะฮะ
นี่ต่อยได้ด้วย
สวยนะถ้ามีขายอยู่ก็แนะนำให้ซื้อนะครับ สองเซตเนี่ยเอาคู่กันนะไปต่อยกัน <laughs> ปลาดาบนี่ก็สวยนะ ก็แข็งแรงไหมก็แข็งแรงอยู่ ก็ไม่ได้หลุดง่ายอะไร นะฮะโอเคนะครับ
อันนี้มันหลุดง่าย
ไป ลาท่านผู้ชมแล้วเนี่ยรถเหล็กอะไรคุณ อันนี้มาจอเรตใช่ไหม
ใช่
นะอ้าวไหนไหนรีวิวรถเหล็กกันด้วยเลย อันนี้อะไรอะรถยี่ห้อไหน นะรถยี่ห้อไหนครับ
มาเจอริ
ไม่มันคือรถอะไรอะ
นี่อะไรวะ รถแหละ
<laughs> รถอะไรอะ มันมีอยู่ที่กล่องก็ทิ้งกล่องไปแล้วลืมแล้ว มันเป็นรถอะไรนะ
ยี่ห้ออยู่ไหนน่ะ
ลืม <laughs> โอเค โอเค ไม่เป็นไร นะฮะ ก็บอกว่าให้ที่เก็บจริงๆมันมีการ์ดด้วยนะรุ่นมาจอเลตรุ่นเนี้ย นะฮะจำชื่อรุ่นรถจะไม่ได้เลย
อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง
นะฮะ
ไม่ต้อง
อีกคันหนึ่งเหรอ อีกคันหนึ่งเป็นสีนะ สีเป็นแบบ สีเขาเรียกอะไรนะ สีโครเมียมฮะ
เทา ไม่ใหญ่
ใช่ไหมมันเปิดประตูได้ด้วยนะสีเปิดประตูได้ด้วย
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
ราคาคันเท่าไหร่เนี่ย
120
120เหรอ นะครับ เป็นมาจอเรตนะฮะ
แพงมาก
โอเคนะครับ เท่านี้แหละครับสำหรับการรีวิว
แพงอยู่
See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye 2คน2ไลค์ขอบคุณครับ Bye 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 ฝึกกันฝึกกัน นะครับ มีรถเหล็กด้วย มีครับ <laughs> นะ เด็กๆครับ ไปแล้ว